กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงบ้านแสงไซก่อเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน โดยในปีพ.ศ. 2559 ผลผลิตมะม่วงในหมู่บ้านมีจำนวนมาก และมีการกดราคาจากพ่อค้าคนกลางในพื้นที่ จึงทำให้เกษตรกรบ้านแสงไซที่ประกอบอาชีพทำสวนมะม่วง เกิดความท้อแท้ เนื่องจากราคาผลผลิตมะม่วงที่ราคาถูกลงเรื่อยๆ ประกอบกับผลผลิตไม่มีคุณภาพและมาตรฐาน เนื่องจากเกษตรกรขาดองค์ความรู้ในการพัฒนา ทำการเกษตรแบบเน้นเคมีเป็นหลัก ทำให้สภาพดินเสื่อมโทรมลง โดยเฉพาะแหล่งน้ำซึ่งเป็นปัญหาหลักของเกษตรกร ในปีพ.ศ. 2560 นายวีระแซ่จาง ผู้ใหญ่บ้านบ้านแสงไซในขณะนั้น พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มจำนวน 15 คน ริเริ่มที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของตนเอง เช่น ปัญหาดินเสื่อมโทรม ด้วยการเป็นต้นแบบการทำเกษตรกรรมแบบอินทรีย์ โดยการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ และน้ำหมัก จนเป็นต้นแบบของการพัฒนาที่ดินให้กับชาวบ้านในช่วงเวลานั้น ในปีพ.ศ. 2562 นายวีระแซ่จางได้รวมกลุ่มเกษตรกรเพิ่มขึ้นในการแก้ไขปัญหาการเกษตรจากสมาชิก 15 คนเป็น 30 คน ขนาดพื้นที่รวม 251.50 ไร่ โดยได้เข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่กับสำนักงานเกษตรอำเภอปง กรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อมุ่งหวังยกระดับกลุ่มเกษตรกรให้สามารถต่อรองกับพ่อค้าคนกลาง ลดต้นทุนการผลิต และพัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน เป็นกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วง ตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยา และได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์เครือข่ายด้านแปลงใหญ่มะม่วง ในการสนับสนุนด้านความรู้ในการปลูกมะม่วงพันธุ์ต่างๆ ให้กับเครือข่ายและเกษตรกรในพื้นที่ หลังได้รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่มะม่วง ตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยา ทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่ให้บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์โครงการ พร้อมกันนั้นกลุ่มได้ขอยื่นการจดเป็นวิสาหกิจชุมชน ในนามวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงแปลงใหญ่บ้านแสงไซ มีวัตถุประสงค์เพื่อรวมเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง ให้นำผลผลิตมะม่วงจากพื้นที่ชุมชนมาจำหน่ายที่จุดเดียว ความสำเร็จของการดำเนินงานกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงตำบลขุนควร ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการปี 2562 สามารถลดต้นทุนลดลงจากเดิม 14,320 บาทต่อไร่ เป็น 9,350 บาทต่อไร่ โดยสามารถเพิ่มผลผลิตจากเดิม 900 กิโลกรัมต่อไร่ เป็น 1,300 กิโลกรัมต่อไร่ มีการพัฒนาคุณภาพของผลผลิตมะม่วง ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสม GAP และสมาชิกทุกรายได้รับการรับรองมาตรฐานด้านการตลาด กลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงตำบลขุนควร สามารถเชื่อมโยงการตลาดกับตลาดสินค้าในชุมชน ตลาดเกษตรกร ห้างสรรพสินค้า ท็อปพลาซ่า และแมคโคร และตลาดต่างจังหวัด ได้แก่ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดไทย ผลผลิตบางส่วนกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานราชการในพื้นที่ จำหน่ายให้กับส่วนราชการ ด้านการบริหารจัดการ สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ มีการวางแผนประเมินสถานการณ์ผลผลิต และวางแผนการจำหน่ายผลผลิตก่อนฤดูกาลผลผลิตออกสู่ตลาด และมีการวางแผนการใช้ครุภัณฑ์ทางการเกษตร และเครื่องจักรกลทางการเกษตร และการให้บริการครุภัณฑ์และเครื่องจักรกลทางการเกษตร โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการด้านต่างๆ คอยดูแล
เราได้ เข้าร่วมโครงการ แปลงใหญ่ ปี 2562 ของสำนักงานเกษตรอำเภอปง แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตร ปีพ.ศ. 2564 เราได้เข้าร่วมโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ ด้วย เกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก ทางราชการ เป็นปัจจัยการเกษตร ครุภัณฑ์การเกษตร เช่น การขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ระบบ น้ำ บาดาลและระบบประปา กระจายในพื้นที่ทำการเกษตร และ อุปกรณ์ครุภัณฑ์สายพันธุ์ลำเลียงผลผลิตมะม่วงของ สมาชิก ด้วยนะฮะ ครับผลสำเร็จของกลุ่มเราก็ มีโอกาสที่ว่า ได้พัฒนาคุณภาพของผลผลิตมะม่วงจนได้รับมาตรฐาน GAP แล้วก็เราก็สามารถ ต่อรองราคาผลผลิตกับพ่อค้าคนกลางกับทางห้างร้านบริษัทที่เข้ามารับซื้อ เพื่อได้ราคาที่สูงขึ้น เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วเป็นการยอมรับของสมาชิก ทั่วๆไปที่เขาเห็นว่ากลุ่มสมาชิก เราเนี่ยกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงเราเนี่ยสามารถ ปลูกมะม่วงแล้วก็ทำ รายได้ให้กับเกษตรกรอยู่ได้ ก็สมาชิกก็หันมาช่วยกันปลูกมะม่วงมากขึ้นครับ
ปัจจัยที่ทำให้กลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยา ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือสมาชิกกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง พร้อมที่จะพัฒนาตนเอง และพัฒนากลุ่มแปลงใหญ่ให้ดำเนินไปอย่างมั่นคง สมาชิกกลุ่มมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีส่วนร่วมในงานและร่วมรับผลประโยชน์ มีการบริหารจัดการกลุ่ม มีกฎระเบียบที่ชัดเจน และการสร้างความเป็นตัวตนของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มะม่วง และแสดงอัตลักษณ์แหล่งที่ผลิต โดยใช้ชื่อ แสงไซแปลงใหญ่มะม่วง